มีคนถามต่อว่าต่อไปบ้านกุศลาในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นสมบัติของแผ่นดินไหม ถ้าบางคนไม่มีฐานะไม่มีเงินเขาจะมีสิทธิ์ในการทำบุญได้ไหม
เอางี้ละกันบุญอะไรที่มาปะทะตรงหน้าเราตั้งอารมณ์ที่จะทำเสมอนะถ้าท่านไม่ทำบุญเก่าท่านจะหมด
คำว่าโมทนาสาธุกับคำว่าสาธุอาจารย์ว่าต่างกันไหม
ถ้าเกิดว่าเรามองตามหลักภาษามันมีความต่างแต่ว่ามันก็เหมือนคำคุ้นเคยที่เราใช้วันหลังจะพูดภาษาไทยก็ได้นะถ้าพอใครก็มาบอกบุญเราก็ยินดีด้วยที่คุณได้ทำความดีไป
ในส่วนของบางคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้พระอนาคามีท่านเป็นใครหรือท่านมีอารมณ์แบบไหน
ถ้าเป็นพระอนาคามีน้ำกามจะเหือดแห้งเคยมีการทดลองก็ให้กินไวอากาแล้วก็มีการเล้าลมปรากฏว่าองคชาตไม่แข็งตัวแล้วเพราะจิตของพระอนาคามีเนี่ยอยู่เหนือกายไปแล้ว
พบกับรายการ GN Talk นะครับเป็นรายการใหม่จากผมเองนะครับกราวในพระเครื่องที่จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่มีความชื่นชอบความศรัทธาเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดท่าซุงไม่ว่าจะเป็นเซียนพระกลุ่มคนศรัทธาหรือว่าลูกศิษย์ยุคก่อน สวัสดีครับพบกับรายการ GN Talk กับผมกราวในพระเครื่องครับ อี พี นี้จริงๆแล้วถ้านับเนี่ยเป็น อี พี ที่สี่นะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์อีกครั้งกับอาจิมกุศลาที่หลายท่านขอมานะครับพบกับอาจิมกุศลาได้เลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับสวัสดีอาจิมอีกครั้งนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าอาจิมมาแป๊บเดียวฐาน เอฟ ซี เยอะมากๆผมก็ได้โพสในแพลตฟอร์มออนไลน์ก่อนที่จะมาหาอาจิมใครอยากจะถามอาจิมอะไรบ้างหลายๆคำถามเลยแล้วก็หลายๆมุมมองวันนี้เลยขอมาถามอาจิมเพิ่มเติมเพื่อเป็นวิทยาทานกับผู้ที่มารับชมดีกว่าได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับด้วยความยินดี
อย่างคราวที่แล้วที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็คุยกันทั้งเรื่องของคำสอนของหลวงพ่อคุยเรื่องตอนที่หลวงจิมบวชตอนที่หลวงพ่อมรณะ
อืม
ประวัติส่วนตัวแล้วก็บ้านกุศลาก็คุยลึกนะแต่วันนี้ผมก็สะดุดอยู่เรื่องนึงคือเรื่องวิจัยที่อาจิมเคยทำตรงนี้อาจิมช่วยขยายความแบบลงลึกหน่อยได้ไหมเรื่องเกี่ยวกับลดความกลัวตายครับ
อืม อืมอืมอืม ได้ได้เรื่องของงานวิจัยมันจะมีสองเล่มนะเล่มแรกตอนทำปอโทชื่อโปรแกรมเตรียมพร้อมยอมรับการจากไปโปรแกรมนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องภาพให้เห็นภาพพระแล้วก็มาเก็บในภายหลังว่าความกลัวตายรู้สึกยังไงเตรียมพร้อมมากไหมปรากฏว่าผลไม่ดีเท่าที่ควรตอนที่มาทำปอเอกเนี่ยก็เลยปรับใหม่เป็นเสียงโดยค่อยๆเก็บข้อมูลจากพระไตรปิฎกจากคำสอนหลวงพ่อเอามาผสมผสาน
ครับ
จนงวดออกมากลายเป็นแถบเสียงยาวประมาณสามนาทีเนื้อหาภายในก็จะเป็นคำสอนขององค์สมเด็จในตอนท้ายของท่อนที่ผมจำได้ก็คือเมื่อความป่วยไข้ปรากฏจงดีใจว่าวาระที่เราจะมีโอกาสเข้าสู่พระนิพพานมาถึงแล้วเราสิ้นทุกข์แล้วคิดไว้อย่างนี้ทุกวันจิตจะชินเห็นเหตุเห็นผลเมื่อจะตายอารมณ์จะสบายดีแล้วจะเข้าพระนิพพานได้ทันอันนี้ท่อนท้ายนะเท่าที่จำได้ท่อนต้นจำไม่ค่อยได้
อันนี้คือเป็น เป็นคำพูดที่อยู่ในเสียงที่อาจิมทำ
ใช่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 ก็ได้ฟังเจ็ดวันเจ็ดคืนนี่ก่อนหลับ
แล้วจะ อ๋อ ก็เรียกว่าเป็นเสียงเหมือนกันหมดเลยทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืน
อ่าอ่าแล้วก็ไปเทสกับ ประชาชนชาวคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญก็มีอาจารย์ถามทำไมเอาที่นี่ก็บอกว่าชื่อมันเพราะแล้วหลังจากนั้นนะผลออกมาก็คือมันมีคนสี่กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือเห็นความตายเป็นศัตรูกลุ่มแรกเลยโหดมากเป็นกลุ่มประเภทที่เราสรุปแล้วว่าโดยมากจะเป็นคนจีนผมไม่อยากให้พูดเรื่องความตายเพราะว่าความตายมันจะเป็นเรื่องไม่เป็นมงคล
ครับ
แล้วเขาไม่ให้พูด
อืม
เออ
ก็เรียกว่าเป็นศัตรูเลย
เออแล้วคนพวกนี้นะเวลาตอนที่เราไปเทสเนี่ยไม่ค่อยประสบผลเพราะว่าเขามองเหตุการณ์เป็นแง่ลบตั้งแต่ต้นละ
อืม
กลุ่มที่สองเห็นศัตรูเป็นอ้าวจำไม่ได้แล้วครับไปข้อที่สามเลย
อ่า
ข้อที่สามก็คือคนกลุ่มนี้เป็นคนที่เกือบจะตัดสินใจได้แล้วว่ายังไงแต่เขาก็ยังอดห่วงคนข้างหลังไม่ได้ห่วงลูกหลานห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ผมก็เลยกลับมาสืบค้นเพิ่มเติมก็เลยทำให้ทราบว่าคนไทยอ่ะกว่าที่จะมาอยู่สภาพแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาอพยพมาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ริมน้ำพอแต่งงานกันก็ต่อบ้านออกไปต่อไปต่อต่อต่อขึ้นไปบนแผ่นดินอยู่กันแบบวงใหญ่เลยคนไทยดังนั้นเวลาใกล้ตายมันก็อดไม่ได้ที่จะห่วงคนข้างหลัง
อืม ครับ อืม
ซึ่งเอาเทปไปใช้แล้วได้ผลไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้แกะให้ตรงจุด
อ๋อ
กลุ่มสุดท้ายเห็นความตายเป็นมิตรพวกนี้ไม่ต้องพูดถึงเพราะเขาฝึกมาแล้ว
อืม
เพราะนั้นคนที่น่าจับตามองก็คือคนกลุ่มที่สามห่วงคนข้างหลังอันนี้พอมาถึงข้อนี้ผมก็มักจะเล่าเรื่องของป้าต่อไปเลยคือป้าคนนี้เขาเป็นคนที่ไหนผมก็ไม่รู้แล้ววันนั้นน่ะผมนั่งเล่นอยู่ตรงแถวศาลาแล้วก็ลูกชายเขาขับรถมาปุ๊บเขาไขกระจกลงแล้วเขาก็ถามผมว่าที่เนี่ยตำบลกุศลาใช่ไหมผมบอกไม่ใช่ครับที่นี่บ้านกุศลาแล้วเขาก็ลงมาจากรถมานั่งคุยกับผมที่ศาลาถามผมว่าที่นี่ไม่ใช่ตำบลกุศลาหรือผมบอกไม่ใช่ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่อินเดียหรือเปล่าเพราะชื่อมันคล้ายๆตำบลกุสินาราบอกไม่ใช่แล้วก็เลยถามป้าเขาไปว่าทำไมถึงได้มานี่เขาบอกว่าเขาฝันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะเขาฝันสองคืนเหมือนกันเลยมีคนมาบอกว่าให้ป้าเนี่ยมาที่ตำบลกุศลาทั้งสองครั้งเลยแล้วเขาลูกชายเขาก็เลย
อืม
search ในเน็ตก็เลยเจอแต่บ้านกุศลาก็เลยปักหมุดแล้วก็มาผลปรากฏว่าประเด็นเขาคืออันนี้เลยเขากำลังจะตายเพราะเขามีโรคเยอะและเขาก็ไปไหนไม่ได้สักทีเพราะเขาห่วงหลาน
อ๋ออยู่ในข้อที่สามเลย
ตรงเลยตรงเลยผมก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเอาสิ่งที่ผมกำลังเจอเนี่ยมาเล่าให้ฟังเขาก็โอเคสิ่งที่ผมไปค้นต่อหลังจากที่ได้คำตอบแล้วว่าคนไทยส่วนมากห่วงคนข้างหลังเนี่ยวิธีแก้นะสมมติว่าเราห่วงหลานตอนเช้าอ่ะก่อนที่หลานเขาจะไปโรงเรียนอ่ะผมก็เลยแนะนำว่าให้เขาอ่ะกอดหลานแล้วก็ให้สอนหลานวิธีสอนสอนสั้นๆก็ได้ว่ารักษาศีลนะลูกแล้วโตขึ้นน่ะศีลน่ะมันจะรักษาเธอหรือจะมากกว่านี้แล้วแต่แต่ว่าหลักๆอยากให้สอนเรื่องนี้แล้วพอหลานกลับมาก็มากอดก่อนตอนเย็นเนี่ยจะพูดเรื่องอื่นจะถามสารทุกข์สุขดิบการเรียนเป็นไงแล้วแต่ให้ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเพราะเวลาคนแก่คนนี้จะตายเขาจะรู้สึกได้ว่าเขาได้มอบสิ่งดีที่สุดให้กับหลานไปแล้ว ปรากฏว่าวิธีนี้เขาก็ไปปฏิบัติแล้วตอนนี้เขาตายไปแล้วแล้วก็ลูกชายเขาโทรมารายงานผลเป็นระยะระยะก็ถือว่าดีถือว่าเป็นการติดตามผลงานวิจัยไปด้วยเลยด้วยอาศัยชีวิตจริงๆของคนเลยก็ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากนะเรื่องการเนี่ยกอดเวลาเราห่วงใครหรือรักใครอ่ะถ้าเราได้กอดทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยจนผ่านไปสักปีหนึ่งอ่ะสามร้อยกว่าวันมันจะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาได้ทำมากเลยนะความรู้สึกอ่ะคุณลองจินตนาการดูแล้วกันว่าเราได้กอดเขาได้สอนเขาได้พร่ำบอกเขาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเขาได้ทำประโยชน์เต็มที่แล้วตายได้ละเพราะงั้นโดยสรุปของงานวิจัยลดความกลัวตายนะครับก็เลยแปลงมาเป็นบ้านกุศลาแล้วก็มีห้องซ้อมมีเตียงแล้วก็กลายเป็นว่าหัวข้อที่มันทำให้คนหลุดได้อะก็คือถ้าเราต้องตายตอนนี้เราห่วงอะไร
วันนั้น
แค่นี้เองเลยแล้วพอเขาได้คำตอบว่าห่วงอะไรแล้วก็ออกมาจากห้องซ้อมแล้วก็มานั่งคุยกันว่าแล้วเราจะแก้ความห่วงเขายังไงพอแก้ได้ปุ๊บเขาหลุดเลยนี่แหละบ้านกุศลา
มีคนถามต่อว่าต่อไปบ้านกุศลาในภายภาคหน้าเนี่ยจะเป็นสมบัติของแผ่นดินไหม
อ่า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 อันนี้คืออย่างนี้เรื่องนี้ผมได้อธิษฐานจิตตอนสร้างเสร็จตอนที่บวงสรวงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ปี หกสิบเอ็ด ผมได้บวงสรวงแล้วก็ถวายบ้านกุศลาให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปแล้วการถวายครั้งนี้เนี่ยมันถวายตามลมหายใจผมนะถ้าผมหยุดหายใจเมื่อไหร่ก็ถือว่าผมหมดสิทธิ์จากวัตถุสิ่งนี้
อืม
แล้วก็สิทธิ์ในการถวายพระพุทธเจ้าก็จะหยุดลงด้วยหยุดไปตามสิทธิ์ผมอะทรัพย์สมบัติภายนอกของมนุษย์อะมันจะหมดกรรมสิทธิ์เมื่อตอนหยุดหายใจ ถ้าเป็นอย่างนี้บ้านกุศลาก็หมดสิทธิ์จากตัวผมไปหลังจากหยุดหายใจเหมือนกันแล้วคนข้างหลังอ่ะเขาจะไปบูรณะปฏิสังขรณ์หรือจะทุบหรือทิ้งทำเป็นอย่างอื่นสุดแท้แต่
อื
อ่าเห็นไหมมันจะได้ไม่ติดพันแล้วก็ไม่มีองค์กรอื่นๆเข้ามาทำให้มันเกิดความสลับซับซ้อนอ่ะ
ม และความแตกต่างด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเออ
แล้วก็จะมีคนถามต่อมาอีกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์หรือไม่
อ๋อคงไม่พอมากพอที่จะทำพิพิธภัณฑ์แน่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าใจเอาว่านะเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งอ่ะคงค่อยๆทยอยให้สมัครพรรคพวกเขามาบูชาต่อไปเพื่อจะได้เอาเงินอ่ะ
อืม
มาชดเชยความแก่ที่ผมจะค่อยๆมีมากขึ้นเพราะว่าความแก่มันจะทำให้ผมเดินช้าเดินลำบากถ้าผมมีลิฟต์จากข้างบนลงข้างล่างได้สักตัวหนึ่งก็บรรเทาเรื่องความแก่ลงได้เพราะงั้นเงินเงินเหล่านี้ก็จะมาทำเรื่องพวกนี้แหละถ้าไม่ไหวจริงๆมันต้องจ้างคนสักสามคนว่ะก็ต้องหาเงินเพื่อมาประคองปีกซ้ายขวา
อืม อ๋อ อืม
ขับรถหรือว่าไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแหละนั้นคาดเอาเองว่าถ้าต้องตายเร็วก็จบแต่ถ้าตายช้าก็คงจำหน่ายหมดไม่ถึงมือคนข้างหลังเออ
อ่า ครับแล้วทีนี้ต่อไปมันจะเป็นเรื่องของทางเขาเรียกว่าเป็นทางความเชื่อบ้างก็ถือว่าน่าสนใจที่ถามมามีคนฝากมาถามลุงจิมว่าตอนนี้กำลังสับสนเรื่องอุทิศส่วนกุศลโดยไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ตามที่หลวงพ่อสอนแต่พระบางรูปบอกว่าต้องกรวดน้ำด้วยค่ะ
อืมคืออย่างนี้ทริคสำคัญของ
อ่า
การ ค่อยๆหยาดน้ำลงแผ่นดินเนี่ยทริคมันอยู่ตรงที่เนื้อน้ำคือคนแขกอ่ะเขาจะช่างสมมุติสมมุติว่าน้ำเนี่ยมันคือกองบุญที่เขาได้ทำไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอากองบุญที่เป็นน้ำเนี่ยเทลงใส่ในแผ่นดินแล้วผลที่ตามมาก็คือบุญเนี้ยซึมซาบลงไปบนแผ่นดินบางที่เขาก็จะให้พระแม่ธรณีเป็นพยานโดยรูปแบบในเชิงจิตวิทยาแล้วเนี่ยนะเป็นไปได้ความเชื่อของคนที่มีต่อแผ่นดินเนี่ยโดยเฉพาะอินเดียนะอินเดียนี่จะมีเรื่องความเชื่อเหล่านี้เยอะมากถ้าน้ำที่เราลินไปแล้วเราไม่สามารถจะดึงน้ำนั้นกลับมาได้หมายถึงให้แล้วเอาคืนไม่ได้นี่ข้อที่หนึ่งนะครับที่ที่ผมคิดเองนะอย่าเพิ่งเชื่อส่วนข้อที่สองเนี่ยอันเนี้ยเป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสสอนว่าทานที่บริสุทธิ์สุดท้ายก็คือการให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนมันจะแสดงให้ท่านเห็นในภาพเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าท่านหยาดน้ำลงแผ่นดินไปแล้วท่านไม่สามารถจะกู้เอาน้ำนั้นกลับมาได้เหมือนกันครับเมื่อให้แล้วต้องไม่หวังผลตอบแทน คราวนี้ถ้าบอกว่าแบบแห้งได้ไหมลุงจิมขออนุญาตบอกอย่างนี้เลยแล้วกันว่านี่โดยรวมมันอยู่ที่จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตคุณพึงพอใจแข็งแรงมากพอก็ไม่ต้องหยาดน้ำก็ได้ใช้ความรู้สึกในการเป็นเมตตาแล้วก็แผ่ออกไปอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าท่านบอกว่าไม่ได้หรอกถ้าฉันไม่ลินน้ำลงไปนะฉันนอนไม่หลับแน่เลยไม่สบายใจแน่ๆก็ให้กระทำเถอะครับถ้าทำแล้วมีความสุขมันก็มีประโยชน์ทั้งสองแง่อย่างที่เล่าให้ฟัง
แล้วบางคนนะถ้าบางคนไม่มีฐานะไม่มีเงิน ไม่มีน้ำเลยเขาจะมีสิทธิ์ในการทำบุญได้ไหม
อ๋อนี่เลยถ้างั้นนะแบ่งเป็นอย่างนี้คนจนแบบบ้านจะอยู่ก็ไม่มีนะแล้วก็เข้าไปอาศัยกำแพงวัดตรงด้านหลังวัดแล้วก็ไปเอาพวกป้ายเลือกตั้งอะมาแพะแพะแพะแล้วก็พอมุดหัวซุกเข้าไปนอนเสร็จแล้วสมภารก็เดินมาก็เจอบอกเออเว้ยลำบากจังเลยชีวิตเองเอางี้ตรงแถวแถวเนี้ยมันพอมีที่ดินอยู่บ้างนะเองก็ไปหาเม็ดมะนงมะนาวพริกอะไรเนี่ยมาปลูกซะแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเองก็เอาไว้กินอีกส่วนหนึ่งเองก็ไว้ทำบุญต้นที่เอาไว้ทำบุญน่ะเองอย่าไปกินนะเออเด็ดแล้วก็เอาไปถวายพระเลยอันนี้ได้ทานแล้วนะหนึ่งนะอันที่สองก็คือระหว่างที่เองรดน้ำพรวนดินเนี่ยให้เองภาวนาคาถาเงินล้านไปด้วยภาวนาไปทำไปต้นไม้มันก็งอกงามกว่าข้างเคียงแล้วก็มีผลดีกับสภาวะจิตก็ปรากฏว่าคนคนนี้ได้ทำบุญทุกวันทั้งๆที่ไม่ได้เด็ดพริกมะเขืออะไรไปถวายพระนะแต่แค่รดน้ำแล้วก็พรวนดินไปแต่ว่าเจตนาในการลดต้นนี้เนี่ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเพื่อพระภิกษุนะบุญเกิดทุกวันเลยอันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะไม่มีเงินเลยนะกับประเภทที่สองมีบ้างแต่ไม่เยอะก็ให้ทำทุกวันครับวันละสลึงหนึ่งไหวไหมล่ะน้อยสุดแล้วนะหากระป๋องมาใบหนึ่งตั้งไว้สูงๆอย่าให้เด็กขโมยเพราะว่าบาปมันจะติดตัวเด็กไปหลังจากนั้นให้เราอธิษฐานเลยว่าเงินเนี้ยเราจะไปทำบุญ
อ๋อเป็นเพราะเจตนา
พูดกว้างๆเลยนะเพราะบางคนบอกเงินนี่จะไปทำสังฆทานปรากฏว่าวันหน้าข้างบ้านเขาบวชอยากจะเอาเงินในเนี้ยไปช่วยงงอีกจะเอาไปได้ไหมเอาเป็นว่าเราอธิษฐานว่าเงินเนี่ยเพื่อทำบุญแล้วให้ว่าคาถาเงินล้านไว้สักจบหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาเงินเนี่ยใส่ลงไปในกระป๋อง
อืม
นี่แหละมันเป็นวิธีทำบุญทุกวันคือเทวดากับพรหมกับพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่สนใจจำนวนนะจำนวนเงินน่ะเขาไม่สนใจนะเขาสนใจข้างในคือจิตเราอะมันขาวมันผ่องใสมันมีประกายไหมนะถ้าพูดเรื่องนี้ก็ต้องไปท่านมหาทุกตะสั้นๆให้ฟังว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์เราเนี่ยแหละชาติหนึ่งท่านไปเสวยพระชาติเป็นคนยากจนทำงานให้กับเจ้านายเจ้านายสั่งให้ไปช่วยเป็นธุระในการทำกฐินท่านทำเสร็จหมดแล้วแล้วมันนึกตอนหลังว่าเราทำทุกอย่างเลยแต่ว่าเราไม่มีของที่ไปร่วมองค์กฐินเลย
อืม
ก็เลยเอาเสื้อผ้าเก่าๆเนี่ยแหละไปแลกได้เข็มก็ได้มาได้มาหลอดเล็กๆเข็มมาเล่มหนึ่งก็เอาสองอย่างเนี่ยไปร่วมในองค์กฐินแล้วก็ยืนหลบหลังวัดเพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าเพื่อดูแล้วก็โมทนายินดีผลปรากฏว่าพระอินทร์ยังทนไม่ได้นะเออต้องลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบนโลกดังนั้นน่ะชี้ให้เห็นว่าเงินที่ไปซื้อเข็มก็ได้เนี่ยมันก็ไม่กี่บาทแต่ทำไมพระอินทร์ยังต้องสั่นสะเทือนเพราะด้วยน้ำจิตน้ำใจที่จะปรารถนาในการสร้างกุศลท่านเวลาทำกุศลนะท่านวางอารมณ์ประมาณเนี้ยว่าที่เราทำเนี่ยเพราะว่าเราต้องการที่จะต่ออายุพระพุทธศาสนาทำให้พระศาสนาเข้มแข็งด้วยความรู้สึกที่ปีติยินดีในใจเราเนี่ยพอท่านวางอารมณ์แบบนี้ได้นะผลน่ะมันจะตามนั้นแต่ถ้าท่านทำคนเขาเอาซองมาวางไว้บนโต๊ะแล้วท่านก็ใส่ไปร้อยหนึ่งแล้วท่านก็เฮ้ยเฮ้ยซองเนี่ยอารมณ์มันคนละแบบนะทั้งทั้งที่อันนั้นน่ะลงทุนแค่สองขลึงแต่เนี่ยร้อยหนึ่งแต่ความรู้สึกหรืออารมณ์มันต่างกันเพราะฉะนั้นวางอารมณ์ให้ถูก
ก็เท่ากับว่าจะมีหรือไม่มีจะรวยจะจนก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับ
ต้องนะต้องใช้คำว่าต้องทำนะครับเพราะถ้าท่านไม่ทำมันจะหมด
อืม
เออบุญเก่าท่านจะหมดแล้ววันนั้นมาถึงเมื่อไหร่ท่านจะรู้สึกแหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเมื่อเช้าผมอ่านเจอในเฟซเขาทำบุญทุกวันวันละร้อยแปดบาทมาเป็นระยะเวลาสามปีแล้วมั้ง
ครับ
แล้วก็สวดคาถาร้อยแปดจบ
คาถาเงินล้าน
เอ่อคาถาของหลวงปู่ดู
คาถาจักรพรรดิเหรอครับ
เออมหาจักรพรรดิ
ครับ
เออผมยังบอกเฮ้ยโหคนนี้เก่งว่ะจำนวนเงินก็ผมถือว่าเยอะนะร้อยแปดบาทนะไม่น้อยนะแล้วก็ภาคเพียรในการภาวนาจนครบแล้วเป็นระยะเวลาต่อเนื่องไม่หยุดเลยอ่ะนี่ตรงนี้แหละที่เป็นวินัยวินัยพูดถึงเทปที่แล้วด้วยนะวินัยเนี่ยถ้าคุณสร้างได้เมื่อไหร่นะมันจะเป็นอัตโนมัติเลยตื่นเช้าเท่านี้โมงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้มันจะเป็นท่อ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 นแล้วผลมันเกิดแน่นอนหลวงพ่อปานบอกไม่เกินหกเดือน
แล้วทีเนี้ยผมสงสัยแล้วคำว่าโมทนาสาธุ กับคำว่าสาธุเนี่ย
อืม
อาจารย์ว่าต่างกันไหม
มันต้องว่าด้วยการพิสูจน์อักษรใช่ไหมต้องการที่จะเข้มงวดในเรื่องของอักขระวิธีคำแปลที่ถูกไวยากรณ์
สมมุติว่าผมทำบุญกับวัดท่าซุงจำนวนเงินจำนวนหนึ่งแล้ว มันก็อาจจะมีเสียงหมาหรือมีหมาไปตรงหน้าจอทุกท่านได้เห็นได้ดูกันด้วยนะครับตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับแต่มันน่ารักจริงๆนะแต่จะมีเสียงแทรกนิดหน่อยก็รับชมกันไปนะ
มาละ ธรรมชาติชาวสวน
เพราะตอนนี้ถ้าที่ที่ขนาดผมพูดอยู่เนี่ยยังอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม ก็เมื่อกี้ที่ถามอาจิมไว้ครับว่าเราทำบุญกับวัดท่าซุงแล้วสมัยนี้จะมีโซเชียลเราโพสต์ลง
ธรรมชาติ
Facebook
ครับ
ให้คนได้โมทนาบุญร่วมกันแต่ผมก็สงสัยว่าระหว่างคำว่าสาธุกับโมทนาโมทนาสาธุคำพวกนี้ จริงๆแล้วมีความต่างกันไหมครับ
อ๋อ คือคืออย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเรามองตามหลักภาษามันมีความต่างแต่ว่ามันก็เหมือนคำคุ้นเคยที่เราใช้อ่ะคือเอางี้นะวันหลังจะพูดภาษาไทยก็ได้นะถ้าพอใครเขามาบอกบุญหรือว่าเขาบอกว่าเขาไปทำอะไรมาเนี่ยเราก็ยินดีกับเขาก็ได้ครับเออยินดีด้วยที่คุณได้ทำความดีไปอันนี้ก็คือคำแปลเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าสาธุอนุโมทนาสาธุมันก็มีคำแปลที่แตกต่างกันแต่ล้วนแล้วแต่เป็นในทิศทางเดียวกันนั่นแหละแต่เรากำลังจะแสดงเจตนามุทิตาจิตเป็นข้อที่สามในพรหมวิหารสี่นะก็คือยินดีกับเขาด้วยอาการทางกายก็ได้ไม่ต้องพูดเลยก็ยังได้คือยินดีอ่ะเข้าใจไหมถ้าเราไปเอาศัพท์แสงมาตีกันนะผมว่านะมันไม่เป็นหนทางเพื่อมรรคผลนิพพานเลยเอาเรื่องยากๆให้มันง่ายซะเพราะเราตั้งเป้าเดียวนะอย่าลืมนะการคุยกันทุกครั้งอ่ะเราจะมีเป้าเดียวคือพระนิพพานเพราะนะอะไรที่เป็นอุปสรรคขัดขวางเราจะแหวกออกซะอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ข้ามไป
โดยไม่ว่าเราจะพิมพ์หรือโต้ตอบไงหรือว่าใช้อาการทางกายก็พอก็ถือว่าเราก็ได้รับบุญกับเขาไปด้วยถูกต้องไหม
เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นไลน์หรือเป็นทางเฟซมันก็มีสติ๊กเกอร์สาธุเยอะแยะไป
แต่เป็นการที่เราได้รับบุญกับเขาด้วยอันนี้ถูกไหมครับ
เออผมคิดอย่างนี้นะในความเป็นอัตโนมัติของการที่เราสาธุไปเนี่ยบุญมันเกิดแน่เพราะว่าใจเราชุ่มฉ่ำมีความสุข
อืม
ไปกับสิ่งที่เขาได้ทำเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยว่ามีคนที่เขาทำบุญร้อยแปดบาททุกวันเป็นเวลาสามปีแล้วก็สวดด้วยเรารู้สึกดื่มด่ำไปกับเขายินดีไปกับเขาเนี่ยแทบไม่ต้องพูดเลยว่าอนุโมทนาสาธุหรือสาธุแทบไม่ต้องพูดเลยแต่เป็นภาษาที่เข้าใจตรงกันว่าเรายินดีกับเขาเหมือนกันครับเวลาตอนที่มีใครเขาทำความดีอ่ะเราแค่ยินดีกับเขาอ่ะจะด้วยสติกเกอร์สาธุหรือจะสติกเกอร์ที่คำว่าเยี่ยมก็ได้หมดครับมันเป็นทิศทางเดียวกันหมดเพราะนั้นผมไม่อยากให้เอาศัพท์แสงมาตีกันมาทะเลาะกันด้วย
อ่า หรือสร้างความแตกแยกด้วย
ครับไม่เกิดประโยชน์เลยจริงๆ
ถ้ามองเรื่องการทำบุญครับ
อืม
การทำบุญก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับโรงเรียน ทำบุญกับวัด หรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ
อืม
ถ้าในมุมมองจิมคิดว่าการทำบุญแบบไหนที่มีกุศลมากกว่า
เราดูที่ผู้ใช้เป็นหลักคนจะมีความดีความหมดกิเลสที่แตกต่างกันเอานี้พูดเฉพาะฆราวาสนะไม่ได้พูดถึงภิกษุนะ
ครับ
ฆราวาสเนี่ยจะมีตั้งแต่ปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสขึ้นมาเป็นกัลยาณชนขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่มีศีลอันนี้ก็ต้องยกเป็นพระโสดาศีลละเอียดพระสกิทาคาไม่มักมากในกามอีกต่อไปแล้วน้ำกามเหือดแห้งพระอนาคาหยุดแค่นี้ถ้าสูงสูงไปถึงพระอรหันต์ก็คือต้องตายในวันวันนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยฆราวาสจะเป็นได้แค่พระอนาคามีก็ยังใส่เสื้อสีสันปกตินี่แหละแต่ว่าความดีที่อยู่ข้างในอ่ะแตกต่างกันเพราะนั้นคนไหนที่เข้ามาใช้สิ่งที่คุณกำลังทำบุญจะเป็นไปตามส่วนนั้นคนที่มีความดีสูงสูงเขาเข้ามาใช้ในสิ่งที่คุณกำลังทำเช่นกวาดถนนแล้วก็มีพระอนาคามีเดินผ่านหรือวิ่งผ่านหรืออะไรก็สุดแท้แต่เถอะบุญมันจะเกิดเพราะนั้นสิ่งที่จะกำลังจะเล่าให้ฟังก็คือว่าบุญเนี่ยมันจะเป็น step อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับผู้ใช้หรือผู้ที่ได้รับที่หลวงพ่อสอนบ่อยมากเลยว่าถ้าเกิดทำบุญกับคนธรรมดาได้หนึ่งบาทแต่ถ้าเอาหนึ่งบาทมาทำกับพระโสดาบันก็ได้เท่ากับร้อยบาทเอาหนึ่งบาทมาทำกับพระสกิทาคามีเป็น หนึ่งพัน บาทมาทำกับพระอนาคามีเป็น หนึ่งหมื่น บาทมาทำกับพระอรหันต์ก็เป็น หนึ่งแสน บาทแล้วก็มาทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งล้านบาทมาทำกับพระพุทธเจ้าก็เป็นสิบล้านบาทเห็นไหมจะเป็นขั้นๆแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณทำบุญอะไรก็ตามแม้แต่บุญเพียงเล็กน้อยก็อย่ามองข้ามครับ
อืม
เออเว้ยสุดท้ายว่าไงเนี่ยเอางี้แล้วกันบุญอะไรที่มาปะทะตรงหน้าแล้วเราตั้งอารมณ์ที่จะทำเสมอนะทำไปเลยแต่ถ้าไม่มีเงินเราก็ยินดีแต่พร้อมจะทำนะแต่วันนี้ผมไม่มีเงินเลยแต่ผมอยากทำทำอารมณ์ให้รู้สึกอยากทำตลอดอะทำได้ไหมล่ะถ้าทำได้อารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐานมันเป็นกรรมฐานหนึ่งในสี่สิบข้อนะออกจากบ้านเนี่ยเราคิดเลยว่าวันนี้นะเราจะมีแต่เพื่อนเราจะไม่มีศัตรูแล้วไปไหนอะถ้ามีใครทำให้เราขุ่นข้องหมองใจนะเราจะข้ามเลยเราจะไม่สนใจเลยเพราะเราถือว่าคนคนนั้นเป็นเพื่อนเราวันนี้มันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดมันอาจจะเป็นอารมณ์นั้นแต่เดี๋ยวมันก็หายเราก็จะข้ามไปอย่าไปใส่ใจแล้วเวลาที่เราเจอใครเราจะช่วยได้เนี่ยเราจะช่วยทันทีไม่ว่าคนหรือสัตว์นะไม่ว่าคนศาสนาไหนนะเราจะช่วยทันทีแล้วถ้าหากว่าตอนนั้นเขาต้องการกินข้าวแต่เราไม่มีตังเลยแต่เราอยากจะช่วยอ่ะนึกภาพตรงที่เราอยากจะช่วยตั้งอารมณ์ไว้แบบนี้ครับแล้วเวลาท่านไปไหนมาไหนเนี่ยท่านจะมีแต่เพื่อนเทวดาก็จะคอยคุ้มครอง
แล้วในส่วนของเมื่อกี้ที่อาจิมไล่มาเป็น step เป็นขั้นที่มีพระอนาคามีมีพระโสดาบันต่างๆเนี่ยครับคือบางคนอาจจะมีความเข้าใจในเรื่องของตรงนั้นแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ในส่วนของบางคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้พระอนาคามีท่านเป็นใครหรือท่านมีอารมณ์แบบไหนที่ว่าอาจจะมีเรื่องของอารมณ์พระโสดาบัน
อ๋อครับ ครับ
ช่วยอาจิมขยายตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
อันดับหนึ่งก็เป็นมนุษย์ที่มีศีลนะถ้าสมัยลุงจิมเด็กเนี่ยเขาจะเรียกว่าพุทธมามกะพอจบป สี่เนี่ยครูใหญ่เขาจะพาเข้าโบสถ์เพื่อไปสมาทานศีล
อื
มีพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังทุติตติเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าฉันเป็นพุทธมามกะคือเป็นคนในสมาชิกของพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงประเภทที่สองเป็นพระโสดาบันก็คือคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยแต่ว่ามีความดีสำคัญสี่ข้อหนึ่ง คนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านจะไม่ลืมว่าตัวเองต้องตายแล้วคิดถึงบ่อยข้อที่สองจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกายวาจาใจแม้นพูดเล่นก็ไม่เอาสามจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จนเป็นอัตโนมัตินะจนที่ไม่ต้องระวังเลยมันจะป้องกันตัวเองไปเลยสุดท้ายครับข้อที่สี่อันนี้แถมก็คือรักพระนิพพานเป็นอารมณ์คราวนี้ถ้าบอกว่ารักพระนิพพานเป็นอารมณ์ท่านก็จะนึกอะไรไม่ออกใช่ไหมก็เอาเป็นว่าให้ท่านนึกถึงองค์พระพุทธรูปองค์ที่ท่านชอบไว้ก่อนละกันนึกถึงพระพุทธรูปไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้าตอนนี้ประทับอยู่ที่พระนิพพานเมื่อเรานึกถึงพระพุทธรูปก็เท่ากับเรานึกถึงพระพุทธเจ้าเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เท่ากับเรานึกถึงพระนิพพานอ่ะเอาอย่างนี้ก่อน
แล้วในส่วนของขั้นต่อไปเงี้ยมีทั้งพระโสดาบันพระอนาคามีแล้วต่อไปที่อย่างเป็นพระปัจเจกหรืออย่างเงี้ยในการความหมายของท่าน
เนาะโอเค เมื่อกี้พุทธมามกะแล้วพระโสดาบันแล้วใช่ไหมพระสกิทาคาเนี่ยก็จะละเอียดกว่าพระโสดาบันแต่ยังอยู่ในสี่ข้อเมื่อกี้พอมาพระอนาคามีเนี่ยก็จะตัดอีกสองข้อก็คือตัดกามราคะกับปฏิฆะกามราคะก็คือความรักในการสัมผัสระหว่างเพศถ้าเป็นพระอนาคามีเนี่ยน้ำกามจะเหือดแห้งเคยมีการทดลองเลยนะพระอนาคามีที่เป็นฆราวาสเนี่ยแหละเป็นผู้ชายเสร็จแล้วก็ให้กินไวอาก้าเออแล้วก็มีการเล้าโลมปรากฏว่าองคชาตไม่แข็งตัวแล้วครับเพราะจิตของพระอนาคามีเนี่ยอยู่เหนือกายไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยน้ำกามจึงเหือดแห้งแล้วก็เห็นสตรีเพศเนี่ยหรือเห็นคนทุกคนอะว่ามันสกปรกมากข้อที่สองก็คือปฏิฆะความโกรธพยาบาทอาฆาตจองเวรเนี่ยไม่มีแล้วครับห้าแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเริ่มต้นจากพุทธมามกะพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาก็เข้าสู่พระอรหันต์พระอรหันต์เนี่ยก็จะเหนือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็คือมองเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเราแล้วหลวงตาอยู่ในป่าไม้แคะหูหักแล้วมันดึงไม่ออกเพราะว่ามันแทงเข้าไปในหูชั้นในอ่ะมันดึงไม่ได้ดึงแล้วเจ็บมากก็เลยไว้อย่างนั้นแล้วแกก็ไม่รู้จะทำไงไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้เพราะมันไม่มียานพาหนะแกก็อยู่ของแกไปอย่างนั้นแล้วก็มีคนไปถามว่าโอ้โหทำไมไม่หาวิธีไม่อะไรบอกแล้วจะหายังไงมันไม่มีแล้วบอกไม่เจ็บแล้วเจ็บสิแต่ใจฉันอะไม่เจ็บโอ้โหงงมากนะเอางี้เอาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เรื่องใกล้ตัวหลวงพ่อเราเองนะวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกนะแต่ท้องท่านบวมมากเลยบวมจนใสอ่ะแล้วหลวงพี่นันก็เข้ามามากราบก็เห็นหลวงพ่อโอ้โหร้องไห้ทำไมหลวงพ่อปล่อยให้ท้องมันใหญ่ขนาดนี้หลวงพ่อบอกเอ้าจะมาร้องไห้ทำไมก็ไปตามหมอมาสิหมอเขาก็มาสวนปัสสาวะออกไปก็หายก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อไม่เจ็บแล้วครับบอกเออมันก็เจ็บนะแต่แล้วทำไมยังไงหลวงพ่อบอกแต่ว่าใจอ่ะมันไม่รู้สึกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจิตกับกายนะมันเหมือนกับคนละคนนะผมเล่าเรื่องนี้เพิ่มอีกนิดนะคืออย่างนี้เรื่องนี้มันเพิ่งคลิกได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะในตัวเราเนี่ยนะมันจะมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งอ่ะผมเรียกว่าร่างกายคืออันนี้อันนี้นะส่วนนี้นะอันที่สองอ่ะคือตัวเราทางโลกเขาเรียกว่าจิตแต่ว่าทางพระปฏิบัติเขาเรียกว่าอธิสมานกายอันนี้เป็นตัวเราจริงเลยเวลาตกนรกก็ไอตัวเนี้ยไป นะอันที่สามก็คือกลุ่มของพวกมารทั้งหลายกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่นะมีรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลมานะทิฏฐิอิจฉาริษยาทั้งหลายเลยนะที่เขาบอกกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดอยู่ในก้อนนี้ผมก็เลยสมมุติให้เป็นสามคนอยู่ในคนเดียวกันในสามคนเนี่ยครับเวลาที่เป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะมันจะไม่มีไอ้กลุ่มของพญามารละไม่มีตัวนี้ละมันจะมีแค่เรากับร่างกายซึ่งก็ไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่ละตอนเนี้ยเพราะนั้นเวลาหลวงพ่อนอนท้องบวมปวดเนี่ยคือไอ้ตัวนี้ปวดแต่ว่าท่านไม่ปวดด้วยและไม่มีใครคอยยุไอ้นี่ตัวร้ายเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกไอ้ฟังคอยนิดนะหลังจากนี้นะเพราะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยบอกว่าฉันก็มีแต่กายกับจิตแล้วมันก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางคนละทางแล้วในที่สุดหลวงพ่อมรณภาพไอ้ร่างกายนี้ก็ไปอยู่ในโลงแก้วในร้อยเมตรละแต่ท่านก็ไปสู่พระนิพพานละแยกกันเด็ดขาดคราวนี้ผมก็เลยสมมุติว่าถ้าผมอยากสูบบุหรี่ผมก็จะถามร่างกายว่าเฮ้ยความต้องการของเองอ่ะหลังจากเสพนิโคตินไปแล้วเนี่ยมันติดตอนเนี้ยตอนเนี้ยเองติดเองอยากสูบไหมมันบอก ไม่นะตอนนี้ไม่รู้สึกแต่ไอเนี้ยไม่ยอมโอ้โหไอนี่ตัวร้ายมากสูบไปเหอะนะสูบเหอะไอนี่ตัวนี้นะอ่ะเอาใหม่นะสมมุติว่าคุณไปเดินตลาดแล้วคุณไปเจอร้านอาหารมีกับข้งกับข้าวเนี่ยนะคุณช่วยหันมาถามกายก่อนเวลาที่คุณไปจ่ายตลาดคุณไปช้อปปิ้งคุณไปทำอะไรคุณถามมันก่อนว่ามันต้องการไหมอย่าไปฟังไอ้นี่มากไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยลำบากลำบนทุกวันนี้ก็เพราะไอ้ตัวนี้นะคนก็จะถามต่อมาว่าแล้วทำยังไงที่จะโค่นไอ้ตัวนี้ออกไปได้ก็เข้าหลักครับมรรคแปดย่อลงเหลือสามศีลสมาธิปัญญากลับไปที่ศีลสวดมนต์คือสมาธิปัญญาก็คือเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายไม่ใช่ของเราตายตอนนี้ขอไปพระนิพพาน จบแล้วครับ
เยี่ยมมากเลย
<laughs> จบ
<laughs> จบได้ดีมากอ่ะแล้วอย่างเงี้ยคำว่าพระนิพพานคนถ้ามาฟังเขามีความสนใจอยากจะเข้าใจถึงคำว่าพระนิพพานแล้วอยากจะมีแนวคิดอยากจะไปอยู่สวรรค์แต่อยากจะไปอยู่พระนิพพานอาจิมจะให้เขาสตาร์ทเริ่มต้นยังไงได้บ้างครับ
จบ อ๋อ โอเคคืออย่างนี้ พระนิพพานเนี่ยมันเป็นแดนบรมสุขคือไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานอกุศลเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยมีแต่ความสุขสถานเดียวอะเราเนี่ยรู้สึกเปรมปรีไปด้วยแต่ไอ้น้องผมบอกพี่แล้วพี่ไม่เบื่อเหรอ พวกสัมภเวสีเนี่ยจะลำบากเมื่อเราทำบุญน่ะให้เราอุทิศส่วนกุศลตามสูตรที่หลวงพ่อสอนสี่อย่างนะข้อที่หนึ่งคือให้เจ้ากรรมนายเวรข้อที่สองให้เทวดาที่คุ้มครองเราข้อที่สามเนี่ยครับให้คนที่ตายไปแล้วทั้งหมดสุดท้ายนี่เพื่อพระนิพพาน คือจากที่เราอยู่จนถึงพระนิพพานเนี่ยเราเคยไปมาแล้วเราไปถูกแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยได้ขึ้นไปพระนิพพานมันจะเกิดช่องว่างกิเลสแทรกตัณหาพอใกล้ตายปุ๊บพระนิพพานอยู่ไหนไม่รู้ถ้าเรานึกบ่อยๆนะตัวเราคาบพระนิพพานอยู่ติดกันเลยเกิดอะไรขึ้นไปนิพพานเลย
ถ้าบอกว่าจิตสุดท้ายหรืออารมณ์สุดท้ายเรานึกถึงอะไรก่อนตายเราจะไปที่นั่นคนทำบุญน้อยพอจิตสุดท้ายเขานึกแล้วเขาจะได้ไปไหมอะ